สวัสดีทุกคนกันด้วยวันนี้ผมจะมาสอนรับของตกแต่งตัวทั้งหมด 3 อย่างนะครับใน map Rider World นั่นเองก็จะมีหมวกของไว้แว่นตาของ e x เซและหัวของหัวหน้าองค์กรช็อกเกอร์นะครับของทั้ง 3 อย่างนี้เป็นของอีเวนต์นะครับนะซึ่งแนะนำว่าให้รับก่อนที่มันจะหมดเขต ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่ามันจะหมดหรือเปล่า แต่วิธีการทำมันแป๊บเดียวนะครับไม่ยากสำหรับวิธีการทำอย่างแรกก็ให้เรามาที่หน้า Rider Center ก่อนนะครับและให้เรากดคลิกที่บอร์ดนะครับนะตรงนี้และให้เรากดคลิกปุ่ม 3 นะครับนะที่เป็นคำว่า Claim Reward เมื่อกดคลิกแล้วก็จะได้ของทั้ง 3 ชิ้นมาแบบนี้เลยนะครับบอกแล้วว่าวิธีการรับง่ายๆ อันนี้ผมทำคลิปเผื่อใครที่ยังไม่ได้นะครับนะหรือไม่รู้วิธีทำสำหรับวิธีการใส่ cosmetic หรือว่าของตกแต่งอย่างแรกก็ให้เราเปิดหน้าต่าง loadout แบบนี้ก่อนนะครับจากนั้นก็ให้เรากดคลิกที่ cosmetic ช่องสุดท้ายช่องที่ 4 จากนั้นจะขึ้นของที่เราได้มานะครับก็ให้เรากดเลือกใส่สักอันหนึ่งสำหรับหมวกของไว้เมื่อใส่แล้วนะครับหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับนะก็คืออิงตามต้นฉบับเลยนะครับรู้สึกดูหมวกและดูนุ่มนิ่มมากนะก็สำหรับของชิ้นนี้จะเป็นระดับ Exotic นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูอันต่อไปกันเลย ต่อมาจะเป็นหัวของ Shocker Leader นะครับหรือว่าตัวบอสในมาสค์ไรเดอร์หมายเลข1นะครับนะก็เป็นบอสช็อกเกอร์นั่นแหละหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับนะอันนี้จะเป็นหน้าตาสุดท้ายนะครับตอนที่ถอดหมวกออกนะครับนะหน้าตาจะเป็นโฟมแบบนี้เลยนะครับสำหรับอันนี้เนี่ยจะเป็นระดับ Epic นะโอเคไปดูอันต่อไปกันเลย ต่อมาอันสุดท้ายอันนี้จะเป็นแว่นตา e x เ นะครับเวลาใส่ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับก็คือเป็นตัวละครใส่แว่น e x แบบนี้เลยนะหน้าตาคร่าวๆจะเป็นประมาณนี้ ก็ของชิ้นนี้เนี่ยจะเป็นระดับ Epic เหมือนกับหัวช็อกเกอร์นะครับดูเฟี้ยวและเท่ดีเลยนะครับเนี่ยโอเคนะครับก็สำหรับวิธีการรับของทั้ง 3 ชิ้นก็มีเท่านี้ ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วครับ bye